คู่แล้วคุณท็อป
เอาละ
เอาละครับ
แดงพร้อมแล้วน้ำเงินพร้อมแล้วพายลง
ออก
มาแล้ว
ปีหน้าวัดมะขามวัดศาลเจ้าปีนี้ไม่ธรรมดาเว้ยไม่ว่าคู่ไหนคู่ไหนใส่กันเต็มที่น้ำเข้าหูก็ตามองหน้ามองตาไม่ชัดซัดกันนวลเนียล่องน้ำแดงเป็นการพายชิงที่3ไปเป็นเรือยาวกลางไม่เกิน40ฝีพายล่องน้ำแดงเรือดีเสน่ห์อัมพรล่องน้ำแดงพายกับล่องน้ำเงินในน้ำเรือศรชัยทัพนาวาศรชัยทัพนาวาจังหวัดอุบลราชธานีไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมาเสน่ห์อัมพรตกกระจายหรือเปล่าตกกระจายหรือเปล่าในเมื่อเรืออุบลหนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ยหนีกระเจิดกระเจิงกระจุยกระจาย
กระจุยและกระจายจะกระจุยกระจายตลอดหรือไม่ในเมื่อดูตามสายตาลูกข้าวเหนียวมาดีกว่านะว่าศรชัยสอนชัยศรชัยทัพนาวามาม่าเริ่มจะเริ่มล้ำนำหน้าในเมื่อเสน่ห์อภรเรือดีจากเมืองดอกบัวปทุมธานีกดไปพายไล่ตามติดจะคิดตังกดไปพายไล่ตามติดจะคิดตังแต่ดูตามสายตาศรชัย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 ทัพนาวาลูกข้าวเหนียวเหนียวกว่าลูกข้าวเหนียวเหนียวกว่าบอกว่ามีหมัดเพียงขวายเริ่มตีแรงแสงหนีดูซิว่าเรือปทุมธานีจะไล่บี้ขี่ทันหรือไม่ทัน
ทันบ่ทันเดี๋ยวก็หู้พี่น้องพี่น้องทางภาคอีสานตอนนี้ตบมือสุดสนามแล้วมาเบิ่งกันว่าเฮือดีเฮือเด่นในนามของอุบลราชธานีบ้านเฮาเที่ยวนี้ไผอยู่ไผไปไผเป็นหมู่เป็นจ่าไผเป็นผู้ว่าในอำเภอแต่หู้เดี๋ยวนี้คนที่เป็นสสนั่นก็คือสสเกียงของเฮาเดี๋ยวนี้อุบลราชธานีศรชัยทัพนาวาเริ่มหนีตับแตกแล้ว
เอาละครับพี่น้องครับ60 เมตรสุดท้ายก็ถือว่าสบายสบายครับเมืองอุบลราชธานีและแล้วเรือทั้งสองลำก็วางใบพายโดยละมุนละม่อมละไมครับก็ปล่อยให้เรือทั้งสองลำไหลเข้าเส้นชัย
พี่ช้างประกาศผลเอง
และก็ประกาศผลอย่างภาคภูมิใจพี่น้องของทางภาคอีสานบ้านเฮา เฮือตีสนานั่นก็คือ
คือ
เฮือศรชัยทัพนาวาจากอุบลบ้านเฮา
ขอเสียงคนอุบลบ้านเฮาหน่อย ใช้ได้ใช้ได้
ไผบ่มวนกูมวนผู้เดียว
<laughs>